ฮีโร่บาย เอาละไปเลยจะมา นายกับฉันตกลงมาด้วยกันเอาละ ไม่ฉันจะฆ่าแก มาแล้ว นี่มันอะไรเนี่ยเอ้ย อะไรกันฮะ โอ้แก บ้าเอ้ย นี่แก แกตาย ในที่สุดก็ถึงแล้วสินะ ปราสาท ที่นี่มัน ปราสาทฮีโร่บาย ฮะ นี่มันอะไรกันเนี่ยเอ้ยเอ้ย เอ้ยแย่แล้วเอ้ย อะไรกันเอ้ยเอ้ยเฮ้ย นี่ แกเอ้ยเอ้ย เอ้ยแกเอ้ยแก อาจมาอยู่ที่นี่นี่ เออ แกเดี๋ยวเราตายแล้วสินะ ฮ่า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  ฉันไม่มีวันตายง่ายหรอก เอ้ย แก อย่า ตายไอ้ไม่ไม่แก แก ลาก่อนฮีโร่บาย ในที่สุดฉันก็ล้างแค้นได้เสร็จสมบูรณ์เอาละ กลับละ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์และ subscribe นะครับ